ถ่านลุกบึ้มๆ ครับพี่น้อง มาสะผัดใส่พริกแกงนะ เอาไปต้มให้มันจืดก่อนนะครับ ผัดมาแลงหมดแล้วครับพี่น้อง สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีครับพี่น้องสุผู้สุคนนะครับ พ้อกับช่อง ThorUbon KhonBanKhame คือเก่าครับพี่น้อง ตอนนี้ก็บ่ายโมง 40 สิ 50 แล้วครับพี่น้อง มันก็สีข้าวแล้วนะครับ ข้าว 30 กว่าสอบครับพี่น้อง ฮ้อน ฮ้อนคัก โอ้ย มื้อนี้ว่าได้ใส่เสื้อแขนยาวครับ ว่าสิข้าวสิน้อยนะครับ พอดีเขาเจ้าขนมาอีกก็เลยสีต่อนะครับ ฮอดบ่ายโมงเลย สิกินข้าวแล้วครับ แต่ว่าผมสิเอาไปหาหน่อไม้ไปต้มก่อนนะครับ โอ้ย ย่าง พาสิย่างมาขอหน่อไม้ พาย่างมากกบักม่วง นี่ครับพี่น้อง กกบักม่วงผม บักม่วงแอปเปิลครับ บักม่วงพันธุ์อิหยังบ่ครับ แต่ว่ามันเป็นหน่วยแนวนี้นะครับ เนื้อมันแน่น แล้วก็เนื้อหลายนะครับพี่น้อง หลายหน่วยเลยครับ ก็สิไข่เบิ่งแต่โดนนะครับ ปีที่แล้วหน่วยใหญ่กว่านี้ครับ แต่ว่ามันเน่า บ่ได้สนใจมันนะครับ เพราะว่ามันสุกแล้วก็บ่มีผู้กินครับ แต่ว่าบักม่วงอันนี้ครับ บักม่วงมหาชนกครับ แซ่บครับ ยามมันสุก เหลืออยู่บ่จักหน่วยเอง แต่ว่าบักม่วงนี่ แบบคนเห็นคนก็อยากได้นะครับ กะบิดให้เขาเจ้าคือเก่าอะครับพี่น้อง สิพาพี่น้องมาเอาหน่อไม้ครับ หน่อไม้อยู่ในกอลกเป็ดครับ ฮ้อนคักหลายครับพี่น้อง ก็สิเอาหน่อไม้ไปต้ม ไว้สะผัดพริกแกงครับพี่น้อง มาแลง หิวข้าวอยู่ แต่ว่าก็สิเอาหน่อไม้ไปต้มก่อนนะครับ หน่อไม้ก็อยู่รกเป็ดนี่แหละครับพี่น้อง ฮ้าย คือสมาฮ้อนแท้น้อมื้อนี้ เป็ด ขาองขาอ่อนเบิด ลองหั่นเป็นห่าตายเกือบเบิดครับ นี่ก็ขาอ่อน ดีเอายาไว้ทันครับ เหลืออยู่ส่ำนี้ครับ เมื่อวานเขาเจ้าก็มาขอลูกเป็ดไปเลี้ยง หน่อไม้มีจักหน่อล่ะ มีหน่อเดียว หน่อไม้กิมซุงนะครับพี่น้อง แต่ว่ามันกำลังขึ้นหลายครับ ฝนหัวกะตก เดี๋ยวไปเบิ่งกอพุ้นก่อนครับ <sighs> เมื่อยแท้น้อแต่ละมื้อ โอ้ย มีอยู่หน่อหนึ่ง เอาไปต้มไปเสียผัด แกงกะเบื่อแล้วครับพี่น้อง กินดูหลาย กำลังขึ้นหลายครับหน่อไม้ นี่ครับ หน่อไม้ที่มันกินอันนั้นได้ครับพี่น้อง กินสดได้ มันบ่มีเส้นนะครับ บงหวาน ไผ่บงหวานครับ ก็คือฮ้อน หิวข้าวก็หิวด้วยครับเดี๋ยวนี้ สอบมาเนาะ หม่องแก่ๆ หั้นออกครับ นี่ครับ หน่อไม้เฮาล้างแล้วนะครับ ก็สิเอามาหั่นนะครับ ทีนี้มาหั่นเป็นเส้นนะครับพี่น้อง แล้วสิผัดใส่พริกแกงนะ เอาไปต้มให้มันจืดก่อนนะครับ ผัดมาแลงหมดแล้วครับพี่น้อง แต่ว่าเอามาต้มก่อนนะครับ เฮ้ย ฮ้อน มาหั่นครับพี่น้อง ต้มหน่อไม้ครับ
ไปเอาแก๊สกับน้ำมันมาใส่เด้อ
นี่มันเคียงเหรอ
เออ ดีกว่ามันแตกแล้ว
กินข้าวแล้วไป สิได้ไปเติมแก๊สครับพี่น้อง แต่ว่าสิต้มหน่อไม้ไว้ก่อนครับ มาแลงก็สิหุงข้าวครับ เป็นเส้นประมาณนี้ครับพี่น้อง ต้มแล้วมันก็สิอ่อนนะครับ นี่ครับพี่น้อง แล้วแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็สิเอาไปต้มนะครับ เพราะว่ามันสิน้อย มันก็หลายหลายครับ ผัดได้ส่งเฮือนข้างๆนำนะครับพี่น้อง ไป เดี๋ยวไปต้มก็ต้มธรรมดานะครับ ต้มใส่เกลือ เดี๋ยวผมสิไปหากินข้าวแล้วก็ไปอาบน้ำ แล้วก็ไปเติมแก๊สก่อนครับ เดี๋ยวให้อีแม่เบิ่งให้ ฮอดคาวแลงแล้วพี่น้อง 5 โมงแลงแล้วคาวเดียว โอ้ย พามาเก็บบักพริกชี้ฟ้า ไปซอยใส่ให้มันเป็นสีสันนะครับ พริกชี้ฟ้าอีแม่ มันคือเป็นแนวนี้เบิดนะ ไปซอยให้มันเป็นสีสันซื่อๆครับพี่น้อง หญ้าขึ้นหลาย เพราะว่ามันฝนตกนะครับพี่น้อง อีกเล็กน้อยหนึ่ง ไปซอยใส่ซื่อๆครับ มันบ่เผ็ดเด้อครับ บักพริกอะ ไปผัดกันครับ ถ่านลุกบึ้มๆครับพี่น้อง สิมาผัดกันแล้วนะครับ อันนี้ก็เครื่องผัดนะครับ อันนี้หน่อไม้เฮาต้ม เฮาต้มไว้แล้วนะครับ ซอยเป็นเส้นนะครับ หน่อไม้สดเฮา แล้วก็อันนี้ก็เป็นบักพริกแต่งสีนะครับ ใบมะกรูดฉีก ใบกะเพรานะครับ อันนี้ซี้นไก่นะครับ อันนี้พริกแกงเผ็ดใต้นะครับ อันนี้พริกแกงเผ็ดคนไทยนะครับ คนไทยภาคกลางอยู่ในแมคโครนะครับ ซื้อมาเหมือนกัน อันนี้ 78 บาท ซื้อมาไว้กินได้โดนอยู่ครับ เฮาสิมาเริ่มผัดกันนะครับพี่น้อง ที่นี่ เตาขึ้นละ มาครับพี่น้อง มาผัดกัน ตั้งน้ำมันนะครับ ผมใส่น้ำมันลงไปนะครับ เอาไปผัดพริกแกงนะครับ พริกแกงผมสิใส่สองแบบนะครับ ผสมกัน กะเอานะครับ ผมกะบ่มีสูตรหรอกครับพี่น้อง บ่มีสูตรตายตัวครับ แต่ว่าขอแบบว่าพริกแกงอย่าเผ็ดก็พอครับ เพราะว่าหน่อไม้มันฮ้อนอยู่แล้วนะครับ มันเผ็ดฮ้อน อันนี้พริกแกงใต้มันก็สิเผ็ดแฮงแน่นะครับ หลานสาวผมเพิ่นอยู่ใต้นะครับ ผัดพริกแกงให้มันหอมนะครับ พี่น้องเห็นหม้อกระทะบ่บุ ฮ้อนฮ้อนครับ ผมมาแต่เติมแก๊สว่างหั้นนี่ครับ แล้วก็ไปซื้อของนะครับ ให้พ่อให้แม่นำ บ่ได้อยู่ซื่อๆดอกครับพี่น้อง แต่ละมื้อละเว็น เอาใบบักกูดลงไปผัดนำจักหน่อยครับ นะครับ พอไก่เริ่มนี่ก็ใส่ซีอิ๊วขาวนะครับ ใส่รสดีนะครับ แล้วก็ใส่น้ำมันหอยนะครับ เฮ็ดแนวกินก็เฮ็ดไปซิมไปเอาครับพี่น้อง บ่มีสูตร พอไก่เริ่มสุก เราสิใส่หน่อไม้ลงไปนะครับพี่น้อง หน่อไม้ที่เราต้มไว้นะครับ ผัดเพื่อเฮือนข้างๆนำนะครับ เพราะว่าต้องส่งแนวกินเพิ่นนำครับ เพราะว่าเพิ่นก็ส่งคุมื้อคุมื้อ บางเทื่อมีก็ส่งเพิ่น บางเทื่อบ่มีก็บ่ได้ส่งนะครับ เราเหลือใส่น้ำตาลนะครับ เดี๋ยวถ้าหน่อไม้ให้มันเข้ากันก่อนนะครับ จักคราว นี่ครับ พอมันเดือดแล้ว ผมก็สิใส่บักพริกนี่ไปนะครับ กับใบกะเพรา เอ้ย ใบโหดที่เหลือนะครับ เดี๋ยวสิเอาน้ำตาลใส่นะครับ เมื่อกี้ผมบ่ได้เอาน้ำตาลใส่นะครับ แล้วก็น้ำปลานะครับ น่ากินบ่ครับพี่น้อง หน่อไม้เราก็บ่ได้ใส่หน่อไม้ดองนะครับ ใส่หน่อไม้สดๆจากกอนะครับ แนวกินไทยๆ นะครับพี่น้อง เดี๋ยวซิมเบิ่งก่อนจักบาดครับ นัวครับ ผมสิใส่ใบกะเพราเลยนะครับ เพราะว่ารสชาติพอดีละ บ่ได้ใส่ผงชูรสอีกนะครับ เพราะว่าใส่รสดีไปแล้ว นี่ครับพี่น้อง ปรุงได้แล้วครับ หน่อไม้เฮาเองนะ เสียบไก่เข้ามา น่ากินบ่ครับ โอเคครับพี่น้อง คลิปนี้ก็สิได้เอาไว้ส่ำนี้ซะเนาะครับพี่น้อง มาผัดหน่อไม้ พริกแกงหน่อไม้ใส่ไก่ให้พี่น้องเบิ่งนะครับ เป็นอาหารแลงนะครับ กินข้าวนำกันครับ โอเคครับพี่น้อง คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ครับ ฝากพ้อกัน EP หน้าหรือว่าคลิปหน้านะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ ช่อง ThorUbon KhonBanKhame นั่นเด้อครับพี่น้อง กะมีอิหยังผิดพลาดประการใดกะขอกราบขอโทษขออภัยนำเด้อครับ ถ้าเฮ็ดอิหยังบ่ให้ไผสบายใจนะครับ คลิปนี้ก็สิเอาไว้ส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ